สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ทำเอากรี๊ดกันทั้งด้อม หลังชาลีบอกว่าจะไปหาขุยอันที่พัทยา ก็ทำเอาแฟนคลับ ต่างก็รอดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ และล่าสุดต้องบอกเลยว่าสายลับวงใน ตาดี เห็นชาลีโผล่ที่พัทยาแล้วกำลังเดินด้วยกันกับขุยอัน และอีกคนน่าจะเป็นซิงเหอ น้องสาวของขุยอันนั่นเอง และงานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว อาทิเช่น ชาลีถือของให้ขุยอันด้วย กรี๊ดกรี๊ดไม่ไหว น่ารัก คืนนี้โดนแซวในไลฟ์หนักแน่ ขนาดผมเป็นผู้ชายยังกรี๊ดเลยครับ น่ารักที่สุด ชาลีของแท้ ไปไหนกันนะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอให้ชาลีสมหวังนะคะ เห็นแค่นี้ก็ใจฟูไม่ไหวแล้ว ชาลียิ้มหน้าบานแล้ว ก็เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาด้อม ต่างก็อิ่มอกอิ่มใจเป็นตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ